สู่แหลงข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้ของเราวันนี้อยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับปาล์มน้ำมันเป็นหนึ่งในพืชเศรษฐกิจที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะครับช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนปาล์มน้ำมันกันมาอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคาที่มันตกต่ำนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยนโยบายประกันรายได้ล่าสุดมีข่าวดีกับน้องแน่นก็คือว่าครม.เนี่ยเห็นชอบให้ขยายเวลาจากเดิมที่จะสิ้นสุดกันในเดือนกันยายนนี้ในการประกันรายได้นะ
ค่ะ อืม
จนไปจนถึงปี
ขยายออกไปจนถึงสิ้นปี
สิ้นปีนี้นะครับปี 63นะครับเรื่องนี้เราไปแก้ประเด็นพูดคุยกับท่านธานนท์นึกเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีหมายข้อมูลว่าเอ๊ะจะขยายการผันพืชย้ำอีกทีว่าเป็นการประกันรายได้นะครับสวัสดีครับท่านเกษตรครับสวัสดีครับ
อืม ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการค่ะ
ครับสวัสดีครับครับ
ครับก็ต้อนรับสู่รายการแหลงข่าวชาวใต้นะครับนี่วันนี้นับถอยหลังแล้ว
ครับ
สิ้นเดือนกันยายนนี้เป็นอิสระทางอาชีพ
เป็นสวครับเป็นสว
เป็นสวนะครับก็ยินดีด้วยนะครับท่าน ก่อนอื่นครับเล่าถึงความเป็นมาของโครงการประกันรายได้ปาล์มน้ำมันก่อนครับว่าปันพืช
ครับตามมติครม.หมดตั้งแต่วันที่27นะครับสิงหาคม2562นะครับ
ครับ
ได้อนุมัติหลักการให้ประกันรายได้กันเนื่องจากนะครับ เนื่องจากตอนนั้นนะครับ ผลผลิตปาล์มหล่นตลาดนะสต็อกเกือบ400,000 กว่าตัน แล้วก็ผลผลิตก็ อันเขาเรียกบ้านเราคือล้นนะ
ร้อนอยู่ค่าย
ค่ะ
แล้วก็โรงงานก็ทีนี้ก็เริ่มไม่กล้าซื้อกับเกษตรกรซื้อแต่ซื้อสัก2
ไม่ได้อยู่ ครับ
บาท 2 บาท 20เลยแบบนี้ ก็ทำให้เกิดการโครงการประกันรายได้ขึ้นมาภายใต้นโยบายของรัฐบาลท่านประยุทธ์นะครับก็มี
ค่ะ
โดยเขาเรียกว่ามีคณป.คณะกรรมการเสนอ นะครับเพื่อมีการประกันรายได้การเสนอต่อคณะรัฐมนตรี ก็มีพ้นตั้งแต่วันที่ตั้งแต่62ถึง63เนี่ยแล้วก็ต่อมันก็ท่านบอกเรียกบอกว่าต่อถึงเดือนธันวาคม
ครับ
และยังต่อปี64ทั้งปีแล้วนะครับเป็นมติของคณป.แล้วครับนะครับ64ก็ทั้งปีแล้วถ้าต่ำจาก4
อืม ค่ะ
บาทนะครับ
ต่ำจาก4 บาททีนี้เราไม่ได้ประกันราคานะแต่เราประกันรายได้
ไม่ประกันราคาผิดระเบียบครับไม่ได้ครับเขาเรียกประกันรายได้
เราประกันรายได้คำว่าประกันรายได้เนี่ยมัน
เขาเรียกส่วนต่างของครับราคาที่ประกันไว้ที่ตั้งไว้
เป็นแบบเพื่อกับทางอธิบาย
ส่วนต่างก็หมายถึงว่ารัฐบาลโดยครม.นะครับของรัฐบาลตั้งไว้ราคาผลผลิตปาล์มน้ำมันปาล์มทลายนะครับ
ครับ
ต้อง4 บาท
ต้อง4 บาท
ถ้าว่า โรงงานซื้อเราพูดภาษาบ้านเราถ้าโรงงานซื้อต่ำจาก4 บาทรัฐกับประกันรายได้ทันที
สมมติว่า
อืม
โรงงานซื้อ3 บาทรัฐต้องให้เพิ่มมาบาท
ครับโรงงานรัฐบาลรัฐต้องเพิ่มมาบาทหนึ่งโดยเกษตรกรที่ต้องขึ้นทะเบียนกับกรมเรื่องการเกษตรนะครับ
ครับ
มันมีเงื่อนไขนะครับ
ต่อรายต่อตัน
ครับต่อรายต่อแดนครับ
คิดกันพนันเลยก็มาไอ้ 1 บาท
มา ครับ
อันนี้ที่เราทำมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่สิงหา62มา
ครับ ครับ
จนมาถึงวันนี้กันยานี้จะหมด
จะหมดแล้วก็ต่อถึงธันวาครับ
ใช้งบประมาณเยอะไหมครับ
ค่ะ
มันก็ประมาณมันก็เยอะครับของเรานี่รู้สึกประกันมากาววดนี่ก็ใช้ประมาณไป 1,300 กว่าล้านนะครับที่ให้เกษตรกรเรานะในครัวเรือน
จบ
60,000กว่าครัวเรือนนะครับ
โอ้
62,266ครัวเรือนนะครับก็เราให้เป็นครัวเรือนไม่เหมือนยางพารานะ
ค่ะ
ยางพาราให้เป็นราย
อืมแต่นี่เราให้เป็นครัวเรือน
ของ เป็นครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนกับโรงเริ่มการเกษตรครับ
อ่านะครับ
ค่ะท่านคะงวดล่าสุดนี้งวดที่10นี้ราคากลางอยู่ที่กี่บาทแล้วคะ
ราคากลางมันอยู่ที่นะครับราคากลางมันอยู่ที่3 บาทเศษๆนะครับเราจะต้องชดเชยส่วนต่างอยู่46
ค่ะ
ตังค์
อ่า
อืม
นะครับ
46 ตังค์
ค่ะ
46 ตังค์นะครับตอนนี้อยู่46 ตังค์แหละนะครับ
อืม
ประมาณ3 บาท54
3 บาทอยู่3 บาท 54ครับ
อ่า 54 นะครับ
46 ตังค์ก็ ใช้เลี่ยต่อรายก็โดยคิดแบบง่ายๆบ้านเราก็
ครับ
ราย100นี่11 บาทโดยประมาณ
อืม
รายละ111 บาทก็ ครัวเรือนละไม่เกิน25 รายก็ทันคูณเอาไป
ค่ะ
ครับ
นะครับก็เกินจะ
แต่นี่กระจายตามจริงนะมี10รายกระจายอร่อย11
ค่า
บาทคูณลงไป
ครับคูณเข้าไปให้คิดง่ายๆเลย
อันนี้เรากระจาย ให้
เราอย่าไปตามว่ากองย่านได้เท่าได้แล้วก็เขาคิดกันปันพื้นนะครับมันเป็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าค่าเฉลี่ยกลางต่างประเทศนะครับ
อืม
ที่เข้าโครงการทุกจังหวัดที่มีปาล์มน้ำมันก็คิดเหมือนกันนะครับโดย เขาเรียกกรมการค้าภายในเป็นอนุคณะกรรมการของกนป.เนี่ยที่แต่งตั้งเนี่ยแล้วก็คิดกันเป็น ยกตัวอย่างของเราเนี่ยนะครับงวดแรกนะครับงวดที่1นะครับสุราษฎร์ธานีเราเกษตรกรเข้าร่วมการ46,422จนถึงงวดสุดท้ายนะครับ งวดสุดท้ายนี่ 60,266ส่วนต่าง
166
มันนะครับเพิ่มขึ้นนะครับในการขึ้นทะเบียนปาล์มเนี่ยเพิ่มขึ้น 13,000 ครัวเรือนนะครับในช่วง 1 ปีฉะนั้นครับท่านผู้ฟังรายการนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับรัฐบาลนี่ผมบอกผมเป็นระเบียบว่าเปิดปางให้พี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมโครงการยกตัวอย่างนะพูดกันเลยครับเอากันควันตรงตรงกันแบบเรียงไม่ต้อง
อืม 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 ครับ
ได้ของอะไรกัน รัฐบาลนี้ประกาศเปิดไว้เลยว่าถ้าท่านแยกครัวเรือน
อืม
ท่านมาขึ้นทะเบียนเกษตรกรท่านมีปาล์มมีสวนปาล์มน้ำมันมีเอกสารสิทธิ์ไม่เอกสารสิทธิ์ถ้ามาขึ้นได้ โดยท่าน
อืม
นายกประยุทธ์เนี่ยถึงเป็นหัวหน้ารัฐบาลของเราเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ท่านประวิตร มีสุวรรณถึงเป็นประธานคณป.เนี่ย
ครับ
เปิดกว้างให้พี่น้องของเราเนี่ย ได้เข้าร่วมโครงการนี้ครับ
อืม
และปี64กับ9แล้วถ้าต่ำจาก4 บาทเข้าร่วมการได้เลยฉะนั้นการขึ้นทะเบียนเกษตรกร ที่สำนักงานเกษตรจังหวัด ที่สำนักงานเกษตรอำเภอก็ตามครับมีความสำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรของเรามากครับ ถามว่ามันเลื่อมล้ำมากครับไม่ได้เลื่อมล้ำเลยนะครับรัฐบาลง่ายหมดแล้วนะครับตอนนี้คือให้ แม้กระทั่ง ให้ผู้ใหญ่บ้านรับรองว่าที่ไม่มีการสิทธิ์ก็สามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้แหละครับ
ค่ะ
ครับเริ่มเรากำหนดอายุป้ามไหมกับท่านว่าป้ามกี่ปีแต่มาได้เงินชดเชยเนี่ยหรือป้ามต้องรับพ้น
เราก็เริ่มมีปาล์มที่ให้ผลผลิตก็คือมา3 ปีขึ้น
3 ปีขึ้นเพราะเนี่ยคนที่อยู่ปีที่แล้วป้าม2
ครับ 3ปีขึ้นก็
ปีปีนี้ป้าม3 ปีมาขึ้นได้
ครับ มากขึ้นได้เลยครับ
มีโอกาสได้แต่แถมป้ามครั้งแรก
ครับพอเราสามารถมีเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบมีอาสาสมัครเกษตรไปดูว่า ปาล์มของท่านเนี่ยอายุกี่ปีคือตอนนี้ระบบสารสนเทศมันเร็วมากครับเราดูทาง Google Map แป๊บเดียวว่าปาล์มต้นนี้อายุ พี่น้องได้ก่อนท่านปลูกปาล์มจำไม่ได้ปีพอ
เปรียบเทียบ
เปิด Google Map
แผนที่ทาง Google Map ได้เลย
แหล่แป๊บเดียวกับเลยรู้เลยว่าปาล์มต้นอายุกี่ปีครับ
ค่ะ
แหล่ใบทางอากาศก็ไม่
ขับแหล่ไม่ทางอากาศเลย
ค่ะท่านคะตอนนี้การขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยยังมีคนมาขึ้นกันอยู่ต่อเนื่องไหมคะ
ขึ้นต่อเนื่องครับแล้วเราก็ปรับปรุงทุกปีนะครับขึ้นต่อเมืองผมก็กราบเรียนท่านผู้ฟังเลยนะครับว่า
อืม ค่ะ
มันมีผล ประโยชน์มากมายนะครับ
อืม
บัตรเขี้ยวสมุดเขี้ยวเนี่ยครับ
ค่ะ
สามารถไปประกันซื้อรถ ได้นะครับ เขาถามผมว่าท่านเกษตรจังหวัด นี่สมุดเขียวนี่มันแท้หรือไม่ผมบอกว่าแท้ครับเพราะเราปรับสมุดทุกปีครับให้เป็น
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบัน ที่ทางรายการเราง่ายฉะนั้นพี่น้องทุกคนที่ฟังรายการนี้ครับ ท่าน ควังเลยไปบอกเพื่อนกันว่าการขึ้นทะเบียนก่อนนี้เป็นโอกาสทองของท่านเลยภายใต้รัฐบาลของท่านประยุทธ์นะครับ
ครับ
ค่ะ
มันมีผลถึงโควิดนะครับ
อืม
ครับทันทีขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะครับท่านเชื่อไหมครับ170,000 ครัวเรือนนะครับ ได้ครัวเรือนละ15,000 บาทเราขึ้นทะเบียนเกษตรกรเนี่ยครับ
อืม
ฉะนั้นผมว่ามันไม่ใช่ปาฏิหาริย์ครับแต่เป็นความจริงเป็นวิทยาศาสตร์นะครับการขึ้นทะเบียนเกษตรกรนี่ถือว่า เป็นการรับรอง ผลผลิตรับรองพื้นที่ของท่านจากรัฐบาลนะครับจากหน่วยงานของรัฐถือว่าถูกต้องที่สุดครับ
ครับผมแล้วกลับไปในเรื่องของการส่งเสริมคุณภาพปาล์มกันบ้างกับเรานี่ต้องยอมรับว่าสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยเป็นโมเดลให้กับหลายจังหวัดกับท่านครับ
ค่ะ
มีพ้นผันพืชบ้างกับเกษตรกรลานที่และก็โรงงาน
โอ เรื่องโมเดล สุราษฎร์ธานีครับต้องขอขอบคุณบุคคลทั้งสองท่านครับที่เกิดโมเดลสุราษฎร์ธานีได้คือท่านแม่ทัพภาคที่ 4ท่าน พรศักดิ์สุขสวัสดิ์นะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดของเรานะคือท่านวิจิตรจินโต
ครับ
นะครับจุดประกายให้ทางคณะทำงานทางหัวหน้าส่วนต่างๆบูรณาการกันทางกททางเกษตรทางพาณิชย์อุตสาหกรรมทำให้เกิดสุราษฎร์โมเดลขึ้นมาได้ครับ
อืม
เป็นจังหวัดต้นๆนะครับ เรากล้าแม้แต่กระทั่ง กฎหมายรองรับสักฉบับเราไม่มีเลยครับผู้ว่าราชการจังหวัดได้ลงนาม ให้ทางทหารให้ทางเกษตรนะครับมาอยู่ที่โรงงานสกัดปาล์มน้ำมันถึงมีตั้ง20 กว่าโรงนะครับในสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
คัดปาล์มน้ำมันให้ได้คุณภาพเท่านั้น ถึงจะเสริมไม่นั้นเราหยุด ไอ้ตรงที่เราหยุดนี่ครับท่านเบาเกลียงกับท่านผู้วังครับโอ้โห มันน่ากลัวที่สุดในการทำงานของเกษตรอำเภอของเกษตรจังหวัด
อืม
ของเกษตรตำบลนะครับของทหาร หยุดปาล์มไว้เป็นร้อยๆตันผลผลิตต่อวันนะครับ
อืม ตอนนั้นนะ
โอ้ยเป็นเรื่องที่เสี่ยวเปรียบกับมันน่าจะถูกแจ้งความแต่ก็มีบ้างเลยครับแต่ว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคนที่มีบารมีนะครับเป็นคนมีบุญมัวเราสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีก็ทอนแจ้งความหมดนะครับ
ค่ะ
อืม
อืม
กับโครงการนี้เป็นโมเดลที่ท่าน ประธานคณป.คือท่านประวิตรได้เห็นว่าสุราษฎร์ธานีเราทำมานี่เดินทางมาถูกแล้วจากปาล์มเราเมื่อก่อน16 14 15% นะครับ
เปอร์เซ็นต์ครับ
อืมค่ะ
เปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
พอเราทำสุราษฎร์โมเดลครับมาได้ปี ที่ผ่านมาแล้ว ก็ทำให้เราได้ถึง19ถึง
โอ
อืม้
20พอตอนนี้ลดแล้ว
ค่ะ
ก็เพราะอะไรครับ
มาค่ายกันเหมือนเดิมเหรอ
ก็คือชาวบ้านนะครับวิงวอนพี่น้องเกษตรกรให้ดูแลสวนทันนะครับกำกับคนตัดคนแทง
ครับ อืม
นะครับ ในสวนลานเทเขาก็ ไม่เททำเพื่อกันต้นปล่อยแทงเขาก็แทง ฉะนั้นพี่น้องวิงวอนจริงๆครับ ผมก็วิงวอนเป็นครั้งที่50ที่100อะไรครับว่า
<laughs> ก็
ช่วยดูแลสวนทันด้วยครับว่าตัดปาล์มสุกเท่านั้นครับและสุราษฎร์โมเดลเราจะเดินทางไปได้สู่เป้าหมายที่ทางผู้หลักผู้ใหญ่ทางบ้านทางบ้านเมืองเรามองอยู่ว่าสุราษฎร์ธานีเป็นโมเดลจริงๆนะครับเพราะเราทำกันโดยพละกำลังโดยไม่มีกฎหมายรองรับ พออุตสาหกรรมประกาศว่าต้องซื้อนะ 18% เราก็ยังทุกบางเรื่องที่แล้ว ว่า มันไม่ได้ 18%
ค่ะ
นะครับแต่ผมมองว่าพี่น้องครับ
ครับ
ด้วยความเคารพจริงยกมือไหว้กันตรงนี้เลยว่า เหล่ส่วนเองกันแล้วรับรองได้แน่นอนเลยครับ
อืม
ค่ะ
ใส่ปุ๋ยปี3ครั้ง นะครับพื้นที่ที่ไม่มีน้ำก็พยายามหาแหล่งน้ำรัฐบาลก็ดูแลอยู่ครับตรงนี้ครับ
อืมทันคาที่ผ่านมาเรื่องนี้เนี่ยเกษตรกรหรือว่าลานเทต่างๆเนี่ยเขาให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมตอบผมว่าผมยังไม่ได้ 100% นะครับลานเทให้ความร่วมมือมากครับเราทั้ง44 400กว่าล้านนะครับลานเทให้ความร่วมมือมาก
ค่ะ
นะครับโรงงาน ครับบางที่นะครับโรงงานผมยังแม้คะแนนแม้เต็มร้อยอยู่นะครับผมพูด
ค่ะ
ค่ะ
ได้เต็มพอโรงงานพอหน้าป้ามมากเขา ก็ซื้อ คัด เต็มที
อืม
พอหน้าป้ามน้อยมันเนี่ย
ค่ะ
มันโรงงานพอเปิดเครื่องยิบไปเราต้องเข้าใจโรงงานผมก็เข้าใจโรงงานครับพอโรงเปิดสกัดลงมาปั๊บกระปั๊ม
ก็ไม่ค่อยคัดแล้ว
ไม่ได้คุณภาพพอปั๊มช่วงเดือนที่เดือนเนี้ยคือปั๊มน้อยมันเนี่ย
ค่ะ
นะครับราคาก็สูงขึ้น นะครับฉะนั้นทางเกษตรกร ทางลานเททางโรงงานครับเรามารวมกันเราจริงใจกัน นะครับ ว่า สุราษฎร์โมเดลเนี่ยต้องเป็นโมเดลที่สำคัญที่สุดของประเทศไทยเนี่ย ถ้าเรารวมมันทำมันจริงๆนะครับ อย่าเอาเปรียบกัน
อืม
เกษตรกรก็อย่าเอาเปรียบตัดปาล์มทุกโรงงานครับ ปาล์มถ้าไม่ทุกก็อย่าซื้อนี่
ครับ
อืมค่ะ
ส่งคืนให้เขานี่
ค่ะ
แล้วจบนะครับแล้วก็มา 18% ยื่นปืนครับ
อืมครับผม อ่ะไปเรื่องของสต็อกน้ำมันปาล์มในประเทศกันบ้างครับราคา PO ตอนนี้เป็นแบบคือบางชุ่มดุนไหมครับท่านครับ
ครับราคา CPO ตอนนี้ก็อยู่ในหลัก20นะครับหลัก20หลักนี้ก็คือปาล์มเนี่ยนะราคาตอนนี้ก็ต้อง4 บาทขึ้นนะครับซื้อ4 บาท 60พอ CPO นะประกาศโดยกรมการค้าภายในครับอยู่ในที่20กว่าๆนี่ครับเมื่อตอนนั้นเราทำธุรกิจโมเดล CPO เราอยู่10 10 14 15 นะครับไอ้เรื่อง
ครับ
CPO นี่ครับก็เป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะครับพอประกาศให้พี่น้องเกษตรกรรู้ได้ทุกวันแต่พี่น้องเกษตรกรบางทีเราก็ไม่เคยรู้เล่นบ้านเราก็ไม่เคยรู้แต่พอ
อืม
CPO นี่เป็นตัวมากำหนดราคา ปาล์มทลายเลยนะครับไอ้ตัว CPO เนี้ยนะครับพอเขาไปรีไฟน้ำมันเป็นน้ำมันที่บริโภคได้นะครับ ฉะนั้นก็ผมมองว่า ถ้า CPO อยู่ในตรงนี้ตลอดไปก็ราคาปาล์มคงจะไม่ต่ำจาก4 บาทนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็นี่ก็คือเรื่องน้ำมันปาล์มนะครับเดี๋ยวขอ ส่งท้ายนิดนึงครับมาถามนิดนึงว่ารับราชการมากี่ปีครับนี่
ผมรับราชการมาครับ35 ปีครับ นะครับก็ มันก็
35 ปี
ประกอบคุณงามความดีเราก็ทั้งดีทั้งไม่ดีมันก็ปนกันไปนะครับคนจะว่าดีทั้งหมดไม่ได้นะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ภาคภูมิใจกับท่านกับมีได้บ้างมีทำ
มันลังเท ภาคภูมิใจครับผมภาคภูมิใจที่ได้ เป็นข้าราชการจังหวัดทั้ง4 ปีนะเป็นผู้นำเขตอยู่2
อืม
ปี 6 2 ปี 6 เดือนนะครับก็ ชอบ ผู้นำของเรานะครับไม่ว่าทางรัฐบาล
อืม
ทางท่านนายกท่านโดยเฉพาะท่านผู้ว่าวิทูลจินโตนี่ชอบว่าท่านบอกว่า
อืม
เราต้องทำงานไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ชอบที่สุดกับ
อืม
อืม
ในชีวิตในการทำงานราชการ
ค่ะ
ผู้นำผมกับผู้ว่าผมอยู่หลายท่านนะครับแต่มาชอบท่านวิทูลมาที่รู้ว่าเราต้องมีไม่มีวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ครับ อืม
ต้องดูแลพี่น้องประชาชน
อืม
ทุกด้านไปที่เรารับผิดชอบ
ครับ
ก็เลยชอบที่สุดกับท่าน
มองเกษตรของสุราษฎร์ธานีเป็นพืชบ้างครับการทำการเกษตรของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
พี่น้องเกษตรกรสุราษฎร์ธานีเราปรับตัวได้ค่อนข้างจะเร็วผมยกตัวอย่างการขึ้นทะเบียนเกษตรกร
อืม
เมื่อก่อนมันมีสัก
ครับ
7-8 หมื่น ตอนนี้ขึ้น170,000ก็มาความเกษตรกรให้ความร่วมมือกับกรมเรื่องเกษตรกระทรวงเกษตรเป็นดีมากครับ
ครับ
ค่ะท่านคะสุดท้ายค่ะอยากให้ท่านฝากแนวทางในการทำเกษตรของจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไปค่ะ
ครับ เกษตร พี่น้อง ที่เคารพอย่างยิ่งเลยนะครับว่าการทำเกษตรนะครับอย่าลืมนะครับ ปรัชญาในหลวงนะครับ ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ใครควร นะครับศึกษาตลาด ศึกษาพืชใหม่ๆ นะครับแล้วก็หาภูมิคุ้มกันไว้ในตัวให้ดีนะครับอย่าทำไร่ทำตามเง้อตามเพื่อนว่านะครับพยายามศึกษาระบบตลาดให้ดีนะครับการทำการเกษตรผมหมายอื่นไม่สำคัญเท่ากับตลาด นะครับเมื่อนโยบายรัฐบาลนี้ก็บอกว่า เกษตรหน้าที่ผลิตนะครับที่นี่พาณิชย์ต้องรวมกันจำหน่าย
ค่ะ
นะครับฉะนั้นสองหน่วยงานตรงนี้สองกระทรวงตรงนี้สามารถนำพาพี่น้องเกษตรกรเราได้ทั้งประเทศได้ครับ
ครับผมวันนี้ทางรายการแหลงข่าวชาวใต้ต้องขอขอบคุณท่านนึกเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับตลอดทั้ง4
อืม
ปีที่ผ่านมาท่านก็ให้ความร่วมมือนะครับกับทางรายการและก็หลายๆรายการนะของ
ค่ะ
MBT นะครับในการที่จะทำความจริงให้กับพี่น้องให้ความรู้กับพี่น้องมากมายนะครับและในโอกาสที่ท่านเกษียณอายุราชการในวันที่30กันยายนนี้นะครับก็ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับท่านครับ
ขอบคุณมากค่ะท่านค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
นะครับเอาละครับช่วงนี้เราไปเลยข้าวกันต่อที่จังหวัดสง